ความไม่แน่นอนในชีวิตไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ในชีวิตคนเรานะคะ ย่อมต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลง เจอกับความไม่แน่นอนอยู่เสมอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ อาจจะทำให้ใครหลายคนกลัว วิตกกังวลไปต่างๆ นานา กลัวว่าต้องมีเรื่องให้คิด กลัวการตัดสินใจ กลัวการเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ที่ไม่คุ้นเคย เพราะเราไม่สามารถเก็บทุกอย่างไว้ได้การเลือกบางสิ่งก็อาจทำให้เราต้องทิ้งบางอย่างไป ลองมองย้อนดูตัวเองก็ได้ค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราตัดสินใจอะไรไปบ้าง และตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง มีความสุขกับสิ่งที่เลือกหรือเปล่า บางคนนะคะไม่กล้าตอบเต็มปากว่ามีความสุข เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือประสบความสำเร็จ แต่เราเลือกจากความเคยชิน และสิ่งนี้เองค่ะทำให้เราพลาดโอกาสใหม่ๆไปได้ง่ายๆ วันนี้ลูกเกดมีข้อคิดดีๆเรื่องความไม่แน่นอนในชีวิตมาฝากค่ะข้อแรกเลย บทเรียนที่ได้มาล้วนมาจากความไม่แน่นอนทั้งนั้น ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะ ทุกคนต้องเรียนรู้และผ่านการลงมือทำด้วยตัวเองทั้งนั้น แม้ว่าจะไม่มีใครรู้อะไรล่วงหน้า แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ทุกอย่างจริงไหมคะ 2 ค่ะ เราเสียอะไรไปมากกว่าแค่โอกาส ไม่ว่าจะเป็นเสียเวลากับสิ่งเดิมที่ไม่ได้ทำให้เราก้าวหน้า เสียสุขภาพจิตกับการวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เสียความมั่นใจ ยิ่งเราหลีกหนีความไม่แน่นอน เรายิ่งอ่อนแอค่ะ เพราะมันเป็นความจริงที่เราไม่มีทางหนีพ้น นอกจากเราจะหลอกตัวเองว่ามันไม่มีอยู่จริงค่ะ 3. กล้าเปิดรับความไม่แน่นอนแล้วเรียนรู้จากสิ่งสิ่งนั้น ประสบการณ์นะคะจะสร้างให้เราเข้มแข็งขึ้นมาเอง เมื่อเรารับมือกับสิ่งต่างๆได้ดี แม้จะต้องล้มอีกกี่ครั้ง เราก็จะหาวิธีเพื่อลุกขึ้นมาใหม่ให้ได้อีกครั้งค่ะ วิธีรักษาอคติในใจของตัวเอง บางเวลาที่เราอยู่กับใครแล้วไม่มีความสุขคนนู้นก็ไม่ได้ดั่งใจ คนนี้ก็น่าหงุดหงิด ชีวิตเต็มไปด้วยคนที่เป็นพิษต่ออารมณ์ซะจริงๆ ถ้าอยู่ที่ไหนก็เป็นทุกข์ บางทีเนี่ยปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะคะ แต่มันอาจจะอยู่ที่ตัวเราเองก็ได้ ลองหันกลับมาดูตัวเราสักหน่อยไหมว่าที่เราไม่มีความสุขเนี่ยเพราะใคร หรือเพราะอคติที่มีอยู่ในใจของเรากันแน่ ถ้าอยากมีความสุขนะคะ ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน อย่างแรกค่ะจำไว้เลยว่าเวลาที่เราไม่ชอบใคร เราเองนี่แหละที่ไม่มีความสุขจริงไหมคะ แล้วบางทีเนี่ยคนที่เราไม่ชอบเขา เขาอาจจะไม่รู้ตัวได้วยซ้ำ มีแต่เราเนี่ยแหละที่จ้องจะจับผิดมองทีไรก็หงุดหงิดไปเอง ฉะนั้นค่ะ ไม่ชอบอะไรก็ปล่อยผ่านค่ะ ถ้าเรายังปล่อยไม่ได้ ต่อให้เราจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใครเนี่ย สุดท้ายเราก็มีความสุขไม่ได้อยู่ดีค่ะ 2. ทำตัวแบบคนมีวุฒิภาวะ คนเรานะคะจะดีหรือจะเดี้ยงเนี่ยก็อยู่ที่วุฒิภาวะนี่แหละค่ะปัญหาเหมือนกัน ทัศนคติต่างกัน วิธีการรับมือก็ต่างกัน คนที่มีวุฒิภาวะมากพอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนหรือว่าใครเนี่ย ก็มาพังกำแพงอารมณ์ของเขาไม่ได้ จำไว้เลยค่ะว่าทุกเหตุการณ์เนี่ยเราเลือกได้เสมอ ว่าเราจะรับมือกับมันยังไง เราจะเลือกทำในสิ่งที่เราเองก็ไม่ชอบให้คนอื่นทำหรือเลือกที่จะควบคุมตัวเองแล้วพาตัวเองออกมาจากสนามอารมณ์ 3 ค่ะ รู้จักให้เกียรติ เราเองนะคะยังต้องการให้คนอื่นเคารพ เราเองยังต้องการให้คนอื่นให้เกียรติ ฉะนั้นเราเองก็ต้องรู้จักเคารพแล้วก็ให้เกียรติคนอื่นเช่นเดียวกันค่ะ 4. ฝึกหาข้อดีของคนอื่นให้เจอ ทุกคนนะคะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เรามองหาอะไรเราก็จะเจอสิ่งนั้น เลือกมองหาส่วนที่ดี เราก็จะมองเห็นส่วนที่ดี แต่ถ้ามองด้วยอคติเราก็จะเห็นส่วนที่ไม่ดีเต็มไปหมด อย่ามองใครด้วยอคติจนเป็นนิสัยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราค่อยๆกลายเป็นคนที่เรามองเห็นไปโดยปริยาย ฝึกความคิดตัวเองใหม่ค่ะ ปรับสายตาของตัวเองใหม่ ให้รู้จักมองสิ่งต่างๆ กว้างมากขึ้น และรู้จักมองหาสิ่งดีๆ ให้เจอ